สวัสดีครับ เช้านี้ก็กินกาแฟเหมือนเดิมนะครับผม กินกาแฟก่อนครับ แล้วตากเสื้อผ้าครับ พ่อบ้านใจกล้าครับผม ทีมงานพ่อบ้านใจกล้า กินกาแฟเสร็จก็ตากเสื้อผ้า ตอนเช้าครับ ไม่มีอะไร ก็จะประมาณนี้ครับ เช้าเช้า อันดับแรกก็กินกาแฟก่อน คืออาหารหลัก อาหารหลักห้าหมู่กาแฟ กินกาแฟ แต่บ่ได้กินเป็นจั่งใดดอกครับพี่น้อง ปุ่นท้อง คือสิฮาก กินข้าวบ่ได้ ก็ต้องกินกาแฟ สมองถึงจะทำงานครับผม กินเสร็จแล้วก็มาตากเสื้อผ้ากันครับ ตากเสื้อผ้าเสร็จก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกายเสร็จก็ ไปทำงาน ก็ชีวิตก็วนเวียนอยู่แค่นี้แหละครับ โอเคครับ กินกาแฟก่อน แม่บ้านก็เฮ็ดกับข้าวครับ แล้วมาดูว่าเขาได้เมนูอะไรครับเช้านี้ ได้หยังกับข้าว
ไก่
ไก่หยัง
ไก่ทอดเหรอ น่องไก่ทอด
แซ่บบ่
บ่ บ่แซ่บ
คือว่าซั่น
อืม แซ่บแซ่บ น่องไก่ทอดครับมันคือในกล่องมันคือดำๆจ้ะ
ก็มันใหม่เนาะ
มันบ่ได้ไหม้เด้นี่
<laughs> เป็นกับน้ำมันหรือเปล่า น้ำมันน้อย ถ้าทอดจั่งซี้มันต้องน้ำมันหลายๆ
มันหมดหลายนะน้ำมัน
น่องไก่ทอดครับท่านผู้ชม กับข้าวเช้านี่กินซ้ำนี่พอครับ
Okay. Yeah.
ออกกำลังกายกันครับผม ได้เวลากินแล้วครับกินข้าวครับผม ไก่ทอดเคนยาครับ รสชาติครับ หมักด้วย รสดี อืมอร่อยครับ มันไม่ต้องมีน้ำจิ้มก็ได้ครับอร่อย หลายอย่างครับ ปนครับปนปลาทูครับ แตงกวาครับ ให้ทายครับยังครับ ให้ทายครับ ปลาน้อยครับปลาน้อย แค่นี้ก็อิ่มแล้วเฮ้ย ต้องมากมายยังหรอก ไปเห็นงานคือ แต่คือเก่าครับ
Ketulusan rasaku padamu, kau jadikan itu permainanmu. Cintamu itu hoak, sayangmu itu hoak, kini kau terciduk sama cewek saling peluk. Cintamu itu hoak, sayangmu itu hoak, ternyata kau busuk sama kayak playboy Facebook.
ข้างนอกก็ต้องบักพริก
Okay. Yeah.
หมดแล้วครับ ก็ต้องขออนุญาตอาบไปอาบน้ำไปทำงานก่อนนะครับผม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ